สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันต่อกับผมเอ็ดเวิร์ดนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น แบบคนเดียวนะครับ แล้วเราก็มาต่อ ต่อไปจะเป็นด่านอะไร บิดไหนวะ เดี๋ยวผมต้องหาดูก่อนว่าด่านไหนจะดีที่สุด ผมหาด่านฟาร์มดีกว่า นี่ไง เราก็จะเริ่มกันเลย ทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย โอเคมาแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้แล้วกันเท่ดี โอเคไฟก่อนแล้วกัน ไฟเลย ไอ้บ้า อย่ามาดิ มันกลัวนะเว้ย โอ้ยเมาส์ไม่ลื่น เนี่ยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกมันโคตรหวาดเสียวระแวงไปทุกอย่างเลยอะ ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว โอเคเราก็มากันต่อ ฮ่าฮ่า เปลี่ยนแม็กก่อน <laughs> ไม่ไหวอะ
ต่อกับปลั๊กสามตานั่นนะแม่
ฮัลโหล เราก็มากันต่อนะ ต่อไปเว็บที่2มายังมายังมายังยังไม่มา กระโดดเฮ้ย มันมีทางเข้า เปิดได้ไหมเปิดเปิดโอเค ก็จะมาโดของกันโอ้ไม่ได้อะ ไม่ชอบอยู่ในที่แคบ นั่นไงมาแล้ว ไม่โดนหรอก โดนกันได้วะ เฮ้ยกรีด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  ฮ่าฮ่า เว็บ2แล้วใช่ป่ะเนี่ย
Creepy crawlies. I suppose the little bastards jump too.
เฮ้ย
Damn, it's that invisible bitch again.
เหลืออยู่ประมาณ8แม็กนะเนี่ย เฮ้ย9แม็ก โหยมืดมากมองแทบไม่ค่อยเห็นอะ โอเคนะ โอ้200กว่าเมตร โอ้200กว่าเมตรนี่นะ ฮ่าโดดข้ามรั้วเลย ติดไหมติดไหมไม่ติดนะ ทำไมทางมันไกลอย่างนี้เนี่ย เอ้า เดินเลยมาเลยเนี่ย
Not enough dosh for that one, hun. Don't grow on trees.
อันนี้ผมจะเล็งไว้นะ <laughs> เฮ้ยไฟอะไรอ่ะ เหมือนผีปอบเลยอ่ะ <laughs>
Do a good job, and I'll be waiting.
เฮ้ยอูฐ อูฐมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ยอูฐมาอยู่นี่ได้ไง อูฐหรือมา นี่เท่มากไม่ ตายเลย
Watch that bloody great knife.
โอ้ย เกาะรถอ่ะ มาดิมาดิ โอ้มาแล้ว ลูกพี่ใจเย็นพี่ เฮ้ยอย่าอยู่วันนี้ เฮ้ย อย่าลงวันดีแน่จริง อยากได้ของหนักใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะจัดให้ โอ้ย
Get her before she
เอาตรงนั้นแหละ เฮ้ย ไอ้เลื่อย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 ผิด แล้วก็ไอ้อ้วก ไป เพลงใครว่าไม่เอา อี เหลือตัวเดียวเท่านั้นละ นี่ก็หอบเกือบแย่แล้วเนี่ย เฮ้ยผิดอันผิดอันอ่ะ
Shoot the bitch, she's doing my head in.
Come and get 'em.
โอ้ย
Lovely big gun.
ไหนวะโอ้ย100 กว่าเมตร โอ้สุดยอดอะ เลยพระอาทิตย์ ฮัลโหลตอนนี้โอ้ย รถอะไรวะ ต่อไปเว็บเท่าไหร่นี่เว็บ3ต่อไปเว็บ4
You're joking, right? You're skint.
ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็ต้องไปหาที่หลบหนีสักนิดสักหน่อย เปิดไว้เพื่ออะไร เปิดแล้วไม่ใช่ นี่มันคือไม้ คงไม่ใช่ <laughs> อะไรหรอก ต่อไปเว็บ5แล้วนะ นั่นไงกำลังมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ต้องมีคนยิงมาก่อน แถวๆนั้นสไปเดอร์ต้องมาก่อนแน่ๆเชื่อตา นั่นไงสไปเดอร์ เฮ้ย โหมีการยิงกันด้วย
Don't forget about me, boys. Come and find me.
โหมองแทบไม่เห็นอะ เจอตัวแล้ว ตายซะ โอ้เย่ เฮ้ยเลื่อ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 ย ขี้โกงนี่หว่าไม่ให้เพื่อนก็ออก
I'm ready and waiting.
เฮ้ยเฮ้ย
Watch where you are. Last chance, boys. Spend it while you've got it.
ต่อไปก็เป็นเวฟที่5แล้วนะ เราก็จะเจอกับบอสแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 6,000 ใช่ปะโอเค โอ้โหดูจากนี้เสียงกันน่ากลัวว่ะ แล้วก็ขายปืน นี่ออกไป ซื้อ
Not enough dosh for that one, hun.
แล้วก็ใช้เหมือนเดิมนะ ในที่โล่งเนี่ย วัดดวงเหรอเฮ้ยวัดใจ ไม่เอาอยากได้เพลงนาฬิกาตายอะ เฮ้ยน้ำมันอูด น้ำมันอูด นี่มันอูด อีโอ้ย มาแล้วบอสอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่ไกลอ่ะ มันต้องยิงปืนมา ไม่รู้จะชาร์จไว้ก่อนยังไงอ่ะ หมาก็ยิงอย่างเดียว มันหายากอ่ะด่านนี้มันไม่สว่าง มันต้องยิงมาอีกแล้วเซ็งอ่ะ ตอนนี้เฮ้ยบอสมา บอสตายซะ ผม เย้ โปรยเงินโปรยเงินโปรยเงิน โปรยเงินหนูตัวผม โปรยเงิน <laughs> เราก็ชนะ นะ <laughs> ต่อไปก็ด่านนี้นะ ด่านนี้อีกแล้วเนี่ย มันช้าจัง โอเคแล้วเราก็มากันต่ออันนี้อีกแล้วเนี่ย ในนี้มีลูกโม่เหรอ ง่ายๆอย่าอยู่ในเนี้ย
See when you've got the job done.
กลัวด้านหลังอย่างเดียวเนี่ย
Jesus, mind that bloody great knife.
เฮ้ยไม่ตายกันเนี่ย เออไอ้อ้วกอย่ามาดิ เอาให้ทองหยอด
I want you close, babe.
เอา
I'll tool you up.
เมื่อกี้เห็นเหลืออยู่หนึ่งตัว <laughs> เออ เอาตรงนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเข้าไม่ได้เราเล่นเข้าได้ เหมือนเดิมครับปืนนี้เฮ้ย <laughs> นาฬิกาตายมีไหมเนี่ย หานาฬิกาตายกว่า เพลงนี้ก่อน เพลงอะไรล่ะผมลืมแล้วนะ อ๋อจำเพลงได้แต่จำเนื้อไม่ได้เฮ้ย จำเนื้อได้จำเพลงไม่ได้
จิตใจทำด้วยอะไร